สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับกับวิชัยสไตล์บ้านทุ่งนะครับคลิปนี้ผมก็มีวิธีการดีๆมาฝากผู้ชมอีกแล้วนะครับ นี่นะครับน็อต เนี่ยถ้าเกิดเราขันไว้ไม่ว่าจะขันไว้ตรงไหนแล้วแต่นะครับ แต่ถ้าเราจะถอดเนี่ย แต่เราไม่มีปะแจปากตายหรือว่าคีม หรือว่า อะไรอะ แจเลื่อนนะครับ เรามีแต่ตัวใหญ่แบบเนี้ยเราจะทำยังไงครับเนี่ยยิ่งด้านนี้ยิ่งใหญ่เลยนะครับ แต่วันเนี้ยผมมีวิธีการดีๆมาแนะนำผู้ชมนะครับ นี่เลยนะครับ เหรียญบาทนะครับนี่ เหรียญบาท เราก็ดูด้วยนะครับว่า มันรูใหญ่ขนาดไหน นี่นะครับเนี่ยอย่างนี้ผมคิดว่าน่าจะประมาณ2เหรียญนี่เราก็ใส่ไปแบบนี้นะครับ ใส่แบบนี้เลย อันนี้เอา2เหรียญอาจจะรวมเล็กน้อยแต่ว่าขันได้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่ออกแล้ว นี่ เห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวเราขันเข้าไว้ให้แน่นแล้วเดี๋ยวผมจะลองตัวใหญ่ อันนี้เอาคีมขันนะครับเพราะว่าอันนี้สมมติว่าไม่มีคีม ผมขันไว้ให้แน่นแน่นปึ้งเลย อันนี้ด้านนี้เราสาธิตไปแล้วเดี๋ยวผมจะสาธิตด้านใหญ่เนี่ยครับเนี่ยใหญ่แบบเนี้ย เราจะสามารถถอดได้ไหม นี่อันเนี้ยผมคิดว่าต้องใช้4เหรียญ ใส่ไปเลยนะครับ แต่ถ้าปะแจมันใหญ่กว่านี้เรา ก็ต้องใช้เหรียญมากกว่านี้นะครับ ลองขันดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยออกแล้ว นี่ เนี่ยผู้ชมครับ ก็เป็นวิธีการที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าบางที บางบ้านอาจจะไม่ได้มีเครื่องมือครบนะครับเพราะบางทีอาจจะขาดอย่างเช่นมีเบอร์นี้แต่อีกเบอร์ไม่มีเงี้ยครับเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับถ้าผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ